สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยถึง ปัญหาของการซื้อวัวจากนายฮ้อยนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่านะครับ ผมได้ทำการซื้อเจ้าประกายดาวนี้มานะครับ บอกกับผมอย่างดีนะครับว่า เป็นลูก ไอ้เป็นวัวท้องนะครับ ท้องประมาณสี่เดือนนะครับ แต่มาอยู่กับผมไม่ถึงเดือนนะครับ เป็นสัตว์ครับพี่น้องครับ โอ้โห แย่มากนะครับ ตายตายตาย เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้พี่น้องที่ซื้อวัวนะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับ เช็คประวัติให้ดีนะครับ พูดคุยกันให้ดีนะครับ ประกันทงประกันท้องกันเลยนะครับ พูดกันตรงๆไปเลยนะครับ อย่างผมมือใหม่นะครับ ก็โดนเสียแล้วพี่น้อง แต่ไม่ซีเรียสนะครับ เราเอามาผสม วัวที่เราชอบเองเลยนะครับ พ่อพันธุ์ที่เราชอบนะครับ เขาผสมมาให้อาจจะไม่ถูกใจเรานะครับ เขาผสมให้อาจจะไม่ถูกใจเรา เราเอามาผสมเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัตว์เมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ทำการผสมพ่อที่ตัวเองชอบนะครับ พี่น้องครับ มือใหม่นะครับ มือใหม่ก็โดนซะแล้วอยากร้องเพลงยุ้ยเหลือเกินนะครับ ไม่เป็นไรครับ สู้ต่อไปครับ เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ เป็นประสบการณ์ของเรานะครับ คราวหน้าคราวหลังเราก็ควรพูดคุยกับเขาเช็คประวัติวัวให้ดีนะครับ เช็คประวัติวัวให้ดีว่า มีลูกกี่ตัว หรือท้องหรือไม่ท้องนะครับ หากท้องก็ถือว่าเราโชคดีไป ถ้าไม่ท้องก็เป็นการผิดพลาดของตัวเราเองนะครับ ที่ ที่พูดคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เพราะเราก็ไม่ได้เจรจากันแบบว่ารับประกันท้องอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไรผมผสมแล้วนะครับ เมื่อวานให้หมอหมอประจำฟาร์มนะครับ หมอตั้มนะครับ โป้งเดียวจอดนะครับ นี่นะครับ ดูทุกตัวโป้งเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ก็โป้งเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ เพราะเพิ่งมาอยู่ใหม่ ยังจับสัตว์ ยังไม่ค่อยถูกนะครับ แต่ก็น่าจะ ไม่พลาดนะครับ จากการเดานะครับนี่ ดูว่าปีมันลดแล้วนะครับ เมื่อวานชนกันคอกเละหมดเลยนะครับ เป็นประสบการณ์ครั้งใหม่นะครับครั้งแรกของ มือใหม่นะครับต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะซื้อวัวต้องดูดีๆนะครับเลือกดูดีๆว่า เขาประกันหรือไม่ประกันนะครับ ตัวนี้ผมตัดสินใจ จากรูปลักษณ์ภายนอกของมัน อย่างนี้นะครับดูวัวอย่าดูภายนอกนะครับ มันอาจจะ เป็นเหมือนผมได้นะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ เราต้องเสียเวลาอีก นะครับ ซื้อจากนายฮ้อยต้องพิจารณาดูดีๆนะครับ พูดคุยถามประวัติวัวให้ดีนะครับซักถามไปเลยครับ อย่าอายครับ นี่นะครับฝากไว้นะครับมือใหม่นะ สมแล้วนะครับผมผสมของไอ้ วินเชสเตอร์เก้าเก้านะครับ ถ้าติดก็โอเคไปถ้าไม่ติดเราก็ เสียใจหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อวัวครั้งแรกเลยนะครับ นี่พวกนั้นก็แม่สาวซื้อมาไม่ผิดหวังครับเดี๋ยวนี้ก็แม่คอกก็ไม่ผิดหวังนะ โป้งเดียวตลอดนะครับใส่น้ำเชื้อ มีปัญหากับตัวใหม่นะครับตัวใหม่เรายังไม่รู้ ยังไม่รู้ประวัติที่มา ถ้าดีเขาคงไม่ขายแล้วครับวัวนะครับ ถ้าดีเขาก็เก็บไว้เลี้ยงเองแหละครับ สงสัยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่เชื่องดีตัวนี้รักเลยครับรัก แต่ลองผสมวินเชสเตอร์ดูแล้วนะครับ ขอให้ติดนะครับโป้งเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปพี่หมอ รูปหล่อให้นะครับคลิปเอ่อ ผสมเทียมผมไม่ได้ถ่ายเมื่อวานไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปการผสมเทียมให้ดูนะครับ หมอประจำฟาร์มผมเลยเนี่ย มือใหม่แต่ผมรู้จักกันเนาะ สุดยอดครับเรียกใช้ง่ายสะดวก นะครับนี่พูดถึงปัญหานะครับปัญหาที่พบเจอนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ การเลือกซื้อวัวเนี่ยนะครับ ต้องดูดีๆคุยดีๆนะครับถามประวัติทางที่ดีไปดูที่คอกดีกว่าครับวัว คอกบ้านๆนะครับ ของชาวบ้านเนี่ยนะครับน่าซื้อกว่าครับ <laughs> แบบนี้เสี่ยงครับเราไม่รู้ เราไม่รู้ว่ามันมีอะไร ที่ ที่ไม่คาดคิดนะครับ เหมือนผมนะครับ ดูครับ บอกว่าท้องสี่เดือนท้องสี่เดือนแล้วก็เชื่อเขานะครับ แต่ก่อนมาผมสังเกตดูแล้วว่าเห็นน้ำเมือกไหลนะครับ น้ำเมือกไหล ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสัดนะครับ แต่มันแสดงอาการยังไม่ชัดเจนนะครับ อยู่กับผมได้หนึ่งเดือนนะครับ เป็นสัดทันทีนะครับ โอ้โห ไล่ปีนตัวอื่นไล่ไล่ขวิด กันนะครับนี่ ขวิดเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไล่ขวิดตัวนู้นนะครับ ตัวเล็กไล่ขวิดตัวใหญ่ โอ้โห เป็นประสบการณ์ชั้นเลิศนะครับ จึงมาเล่าให้พี่น้องชาววัวได้รับชมรับฟังนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องสวนหมูเล็กด้วยนะครับ ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ เป็นสาระดีๆสำหรับมือใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากนะครับ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ นี่นะครับเล่าประสบการณ์ชาววัวให้ฟังนะครับ มือใหม่ด้วยกันนะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ